สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนหรือถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักนะครับของชาวราศีเมษนะครับ ทั้งที่เป็นคนโสด คนที่มีคู่ แล้วก็คนที่มีสถานะไม่สถานะไม่ชัดเจนนะครับ เรามาดูกันว่าเริ่มต้นที่คนโสดก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าคนโสดชาวราศีเมษครับ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ ขออนุญาตเปิดให้ครบทีเดียวเลยนะครับ แล้วสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งของคนที่ชาวราศีเมษกำลังรอคอยอยู่นะครับ หรือว่าชาวราศีเมษได้พบเจอแล้วรู้สึกดีๆด้วยเนี่ย ฝั่งนั้นเขาจะเป็นยังไงครับผม สำหรับพลังงานของชาวราศีเมษนะครับ ตัวชาวราศีเมษเองเป็นพลังงานของ หกถ้วย ตัวคุณเองนะครับ ชาวราศีเมษคุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณเองเนี่ยกลับมาโสด เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นกันนะครับ คุณอยากจะให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้เขากลับมาสนใจใส่ใจคุณเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่โสดจริงๆ อยากจะมีความรักครั้งใหม่ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการที่จะมีความรักอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในฝั่งของความรู้สึกของคุณเองนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มันก็จะเป็นความรู้สึกของการที่เรามีเป้าหมายนะครับ เราเห็นใครสักคนหนึ่งที่เราคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามารู้จักหรือว่าเข้ามา มีความรู้สึกดีๆให้กันเติมเต็มให้กันนะครับ แต่ว่าในฝั่งของ คนที่คุณ คิดหวังอยู่ในใจตอนนี้นะครับ หรือว่าฝั่งของคุณคนที่คุณคิดถึงหรือว่ามีโอกาสที่พบปะพูดคุยกันแล้วนะครับ ณ เวลานี้แต่ว่ายังไม่ได้ให้สถานะอะไรกันเนี่ย ก็คือฝั่งของตัวของเขาอะครับ การที่มีเป็นพลังงานสี่ดาบตรงนี้เนี่ย ตัวเขาเองเขาอาจจะ คิดว่า ตัวเขาเนี่ยมีเรื่องอะไรที่แบบมันยัง มันยังคาใจ มันยังสงสัย หรือมันยังมีความไม่พร้อมอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เหตุที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะอะไร ในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภานะครับ สังเกตได้ว่ามีพลังงานของสองไม้เท้าขึ้นมาคล้ายกันนะครับ ระหว่างตัวคุณกับตัวเขานะ คือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็คาดหวังกับคุณอยู่เหมือนกัน ตัวเขาเองนะครับ ตัวของคนที่คุณ ได้พูดคุยอยู่ในเวลานี้ หรือว่า คุณแบบคาดหวังที่แบบจะให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาเนี่ย ตัวเขาเองอ่ะเขาก็คิดว่าเขาก็อยากจะกลับไปทำดีๆให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เป็นคนใหม่เลยมีโอกาสพูดคุยกันนะครับมีมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะได้พบปะเจอกันแล้วมีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยตัวเขาเองเขาก็อยากจะแสดงทุกอย่างออกมาให้คุณเห็นว่าเขา รู้สึกดีกับคุณมากจริงๆนะชาวราศีเมษเพียงแต่นะครับเพียงแต่มันจะมีเรื่องของ ความรู้สึกของเขาในช่วงปลายเดือนความรู้สึกของเขาในช่วงปลายเดือนมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงก็คือในช่วงปลายเดือนพฤษภาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปอะครับความรู้สึกของคนคนนี้ จะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจะมีใครเขายังอยากที่จะปิดตัวเองอยู่ เขายังอยากที่จะปิดตัวเองอยู่เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเขาเป็นคนที่เพิ่งมาเจอกับคุณ เพิ่งได้รู้จักกันนะครับไม่ใช่คนเก่าในชีวิตเขารู้สึกว่าเขายังรอคอยความหวังนะครับจากคนเดิมๆอาจจะเป็น สังเกต Hermit นะครับ ตรงเนี้ยข้างหน้าก็จะมีเป็นงูเนาะที่พันไข่อยู่เนาะเลื้อยพันไข่อยู่ ตัวเขาเองเขาอาจจะ ยังไม่พ้นจากภาวะที่เป็น toxic จากความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือบางทีเขาอาจจะคาดหวังเล็กๆครับว่าคนที่เคยทำร้ายเขาจะกลับมาเห็นความดีของเขาหรือว่ากลับมาสนใจใส่ใจเขานะครับ ในขณะที่ ฝั่งของชาวราศีเมษเองที่เป็นคนโสดเนี่ยพอเขาออกอาการแบบนี้ปุ๊บออกอาการที่แบบยังไม่พร้อมจะมีใครยังแบบอยู่กับความคาดหวังเดิมๆนะครับยังรอคอยความหวังนะครับ ตัวของคุณเองคุณก็รู้สึกว่าเหมือนคุณถูกทิ้งให้อ้างว้างนะครับว้าเหวนะครับ คือ และยิ่งมี Tower เข้ามาเนี่ยตรงนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกแบบฉับพลันแบบ ต้นเดือนนะครับต้นเดือนก็ยังคุยกันอยู่ดีๆพอปลายเดือนปุ๊บเป็นอีกแบบหนึ่งหนังคนละม้วนนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าในความสัมพันธ์นี้ของเดือน พฤษภานะครับของชาวราศีเมษนะ คนโสดชาวราศีเมษคุณจะจัดการอารมณ์กับความรู้สึกยังไงครับ คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ ตัวของคนโสดชาวราศีเมษนะครับตัวคุณเองคุณจะรู้สึกว่า ไม่เป็นไรถ้าเงียบหายไปนะครับถ้าเงียบหายไปถ้าไม่ได้เจอหน้ากันเนี่ย คุณก็รู้ว่าตัวคุณเองมีคุณค่านะครับแล้วคุณก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับเพื่อที่จะ ไม่ลดความเป็นตัวเองของคุณหรือว่าไม่ต้องมารู้สึกว่า เหงาหงอยเพื่อที่จะแบบลดคุณค่าความเป็นตัวของตัวคุณเองนะครับเพราะตรงนี้มี Empress ขึ้นมาคุณรู้ตัวดีว่าคุณเป็นคนที่มีค่าแค่ไหนหรือว่าคุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมแค่ไหนในตัวเองนะครับคุณพร้อมที่จะเอาความรักหรือความรู้สึกดีๆตรงนี้กลับมาให้ตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะมูฟไปให้คนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะครับได้นะครับคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของ คนที่ เขาคุยกับคุณนะครับหรือคนที่คุณคาดหวังเนาะ ซึ่งตรงนี้ผมมองดูว่าความคาดหวังอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์เก่าระหว่างคุณกับเขาแล้วล่ะผมมองว่าเป็นคนใหม่ที่เขายังลืมความรู้สึกเดิมไม่ได้ลืมคนเดิมไม่ได้นะครับ แต่ตัวคุณเองคุณอยากมีความรักอีกครั้งนะชาวราศีเมษนะ เรามาดูความรู้สึกฝั่งเขาครับว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ยังไงนะ ตัวของคนที่คุยกับคนโสดชาว ราศีเมษนะครับที่เขาหายไปที่เขาเงียบไปเนาะ มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองครับเขายัง เขายังไม่ได้เลิกนะครับไม่ได้เลิกที่จะ ติดต่อ กับคนเก่านะครับหรือยังมีใครอีกคนนึงที่เขาเก็บซ่อนไว้ในความสัมพันธ์นะครับหรือที่เขามีโอกาสได้พูดคุยอีกนะครับนอกเหนือจากตัวคุณนะครับแล้วตัวเขาเองเขาอาจจะจบหายไปแบบดื้อๆอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะครับไม่ใช่พลังงานส่วนตัวของใคร บางคนนะครับท่านใดที่อยากจะรู้นะครับพลังงานส่วนตัวของตัวเองเรื่องที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวเองล้วนๆว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ ต้องดูดวงส่วนตัวทักมาดูดวงส่วนตัวด้วยกันได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะรู้เรื่องราวของตัวเองโดยเฉพาะนะครับ ผมให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับในช่องคำบรรยายนะครับหรือบริเวณมุมจอนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้นะสรุปได้ว่าคนโสดชาวราศีเมษนะครับตัวคุณนะครับพร้อมที่จะ move ต่อไปพร้อมที่จะก้าวต่อไปในขณะที่ตัวเขาเนี่ย ตัดใจจากคุณครับตัดจบตัดใจจากคุณโดยที่แบบเหมือนกับว่า อยู่ดีๆก็ตัดใจไปหุนหันพลันแล่นไปเลยไม่ให้คุณได้รู้สึกตั้งตั้งตัวอะไรแบบ ตั้งสติอะไรขึ้นมาได้ทันเลยนะสำหรับ คนที่คุยกับคุณอยู่นะคนโสดชาวราศีเมษนะ เดี๋ยว ก่อนจะไปก่อนจะไปคนมีคู่อ่ะสรุปให้ฟังก่อน เรียกว่าชาวราศีเมษนะครับตัวคุณอยากกลับมามีความรักอีกครั้งแต่ความรักครั้งนี้นะครับมันไปเกิดกับ มีความรู้สึกกับคนที่เขายังไม่พร้อมจะมีความรักครั้งใหม่แรกๆก็คุยกันดีแต่หลังๆอยู่ดีๆก็ตัดจบหนีหายนะครับก็เรียกว่าชาวราศีเมษก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปเนาะเพราะว่าชาวราศีเมษก็จะ รู้นะครับว่าตัวเองควรจะเอาคุณค่าตรงนี้ นอกจากให้ตัวเองก็ควรจะให้กับคนที่คู่ควรด้วยนะครับ สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีเมษครับ สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีเมษครับพลังงานของคุณในเรื่องราวความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูฝั่งชาวราศีเมษก่อนนะครับ ขอเปิดให้จบก่อนนะ คราวนี้เรามาดูคู่ของชาวราศีเมษครับว่า คู่ของคุณนะชาวราศีเมษ ความรู้สึกนะครับหรือว่า สถานการณ์ในจิตใจของเขาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณนะชาวราศีเมษที่มีคู่ คู่ของคุณครับเขาเป็นอย่างไรนะ อ๋อเริ่มจะเข้าใจแล้วนะ นี่คือเรื่องราวของคู่ของคุณนะครับฝั่งคู่ของคุณ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในหน้าจอนะครับกล้องเอียงหรือเปล่านะถ้าเอียงต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะมา เรามาดูกันดีกว่า ชาวราศีเมษที่มีคู่นะครับในสถานการณ์นะครับตัวของคุณพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมันมีเก้าดาบขึ้นมามันมีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจหนักใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับ ทีนี้มันจะอึดอัดใจได้อย่างไรนะครับอึดอัดใจตรงที่ว่า ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่คอยพยุงประคับประคองเรื่องความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นคนที่คอยที่จะ เป็นฝ่ายอยู่นิ่งๆนะครับตอนแรกๆมันก็มีบ้างแหละที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณวิ่งไล่ตาม สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคู่ของคุณหรือว่าคู่ของคุณได้ทำให้เกิดสถานการณ์ขึ้นมานะครับแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเริ่มนิ่งดีกว่านะครับคุณเริ่มนิ่งดีกว่า ดีกว่าที่จะไปคอยวิ่งไล่ตามนะครับเพราะมันจะเหนื่อยมากนะครับทีนี้ เราก่อนที่จะย้อน มาดูช่วงปลายเดือนเรามาดูพลังงานคู่ของคุณก่อนนะชาวราศีเมษพลังงานคู่ของคุณนะครับขึ้นมาเป็นห้าไม้เท้าแปลว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าคุณสองคนไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันตัวเขาเองเนี่ยเขาเจอเรื่องที่เข้ามารุมเร้าเขามากนะครับเจอหลายเหตุการณ์หลายสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยมีความผิดปกติไปเขาเก็บตัวมากขึ้นนะครับเขานึกถึงเรื่องอื่นมากขึ้น เหมือนเป็นคนที่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับบางทีการที่นึกถึงเรื่องอื่นมากขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า มันเป็นการนึกถึงเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาต่อกันตรงนี้นะ คราวนี้ตัวเขาเองเริ่มเก็บตัวแล้วก็เริ่มเข้า โลกส่วนตัวของตัวเองเหมือนเป็นคนมีโลกใบที่สองนะครับ คราวนี้ ในส่วนของปลายเดือนเนี่ย สิ่งที่มันมีแนวโน้มตรงนี้แนวโน้มในการเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ตรงนี้ผมไม่พูดว่าจะต้องเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะอยากจะดูของตัวเองให้ตรงๆก็มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่า เรามาดูแนวโน้มตรงนี้ จะเห็นได้ว่าในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนพฤษภาชาวราศีเมษที่มีคู่คุณจะเป็นฝ่ายที่รอก่อนรอแล้วก็พยายามที่จะเข้าหาแต่สุดท้ายนะครับมันเหมือนจะไม่สำเร็จ สิบดาบขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนคุณถูกแทงข้างหลังหรือว่า คนของคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณเหตุที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ เหตุที่มันเป็นอย่างนี้ผมบอกแล้วนะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคู่นี่เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงาน โดยตรงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคู่ไหนมองดูแล้วสถานการณ์ลาดเลามันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องเก็บมาซีเรียสนะครับถือซะว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคราวนี้เรามาฝั่งฝั่งของ คู่ของคุณนะครับตัวเขาเองเนี่ย ช่วงปลายเดือนเขาจะเริ่มดุดันมากขึ้นทำอะไรก็คือเด็ดขาดเนียบกับคุณหรือว่ามีความที่แบบ เจ้ากี้เจ้าการมากขึ้นนะครับ เพราะตัวเขาเองครับ เหมือนกับเขาเนี่ยจะไปให้ความสนใจกับใครสักคนซะแล้วล่ะ เหมือนอย่างที่ต้นเดือนนะเขาพยายามเข้าเก็บตัวเก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนมีโลกใบที่สองนะครับแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ย ยังยังพะวงเรื่องคุณอยู่นะยังพะวงเรื่องคุณอยู่แต่ตัวเขาน่ะจะไปแล้วล่ะแต่ก็ยังพะวงเรื่องของคุณอยู่ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ชาวราศีเมษนะครับที่เป็นคนที่มีคู่คุณจะจัดการยังไงครับ คุณจะจัดการกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ยังไงนะ สำหรับคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ตัวคุณเองคุณก็รู้สึกว่าคุณต้องกลับมาเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็คุณก็จะต้อง ตั้งรับนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันทำให้คุณเสียความรู้สึกนะครับตรงนี้เนาะ คือแบบเหมือนจะไปก็เชิญการที่มีราชินีดาบขึ้นมาตรงนี้นะครับเหมือนอยากอยากจะไปก็เชิญถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บช้ำขมขื่นอยู่ข้างในนะครับ แม้มันจะมีเรื่องดีๆที่เคยเป็นความทรงจำนะครับสำหรับบางท่านนะครับแต่คุณก็รู้สึกว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณเสียความรู้สึกซะมากกว่านะครับคราวนี้เรามาดูฝั่งคู่ของคุณนะครับว่าเขาจะจัดการยังไงครับกับเรื่องราวที่ เกิดขึ้นนะครับหรือว่าความรู้สึกภายในของเขาเองตอนนี้สิ่งที่จะส่งผลให้เขา กระทำ นะครับ ตัดสินใจในช่วงนี้เป็นยังไง ตัวเขาเองเหมือนเขา หมดหวังครับเหมือนเขาหมดหวังกว่า ความสัมพันธ์นะครับที่ เป็นรูปแบบเดิมๆนั่นหมายความว่าตัวเขาเองเขาอาจจะรู้สึกว่า มันเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับบางคู่บางคนนะสำหรับบางคู่บางคนนะครับเขาก็เลยเลือกในทิศทางที่มันจะทำให้เกิดความเป็นไปได้สำหรับเขานะครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปคบกับใครเลยทันทีแต่อาจจะกลับไปทำตัวให้เป็นเหมือนคนโสดก่อนนะครับเหมือนเป็นคนโสดที่รอคอยความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่ารอเวลาให้คนเข้าหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ โลกใบที่สองหรือบุคคลที่สามเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ การที่มีห้าไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้ครับจากประสบการณ์หลายๆคน คู่ของคุณนะครับหรือพลังงานอาจจะสลับกันได้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีเมษนะครับคู่ของคุณนะครับแต่ถ้าพลังงานสลับกันอาจจะเป็นตัวคุณนะครับอาจจะถูกการ กีดกันนะครับจากญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวของคุณทำให้เขารู้สึกอึดอัดนะครับก็เลยอยากจะหาทางออกนะครับหรือว่าอยากจะหาทางไปให้ตัวเองนั่นเองนะครับทีนี้นอกจากบางคนอาจจะถูกกีดกันหรือว่าอาจจะถูกเปรียบเทียบกระทบกระเทียบจากญาติพี่น้องแล้วเนี่ยอาจจะเป็นจากเรื่องของการที่คนในครอบครัวคุณเนี่ย ไม่สนับสนุนเขาโดยตรงก็ได้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่ามันอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คนมีคู่ชาวราศีเมษถ้าท่านใดเจอเรื่องราวนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ได้เจอเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็ มาเช็คพลังงานส่วนตัวกันนะครับ ให้รายละเอียดไว้นะครับในช่องคำบรรยายด้านล่างนะครับค่าครูต่างๆให้ไว้อย่างละเอียดนะครับแต่ถ้าใครที่เจอพลังงานนี้อยู่ผมขอเป็นกำลังใจให้ให้ผ่านพ้นสถานการณ์และสู้ไปได้นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ สำหรับชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ เรามาดูกันนะว่าพลังงานในส่วนของตัวคุณกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวคุณชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับจะเป็นอย่างไรครับในช่วงเดือนพฤษภานี้นะ คราวนี้เดี๋ยวขอเปิดทางฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับชาวราศีเมษก่อนนะครับ ว่าพลังงานฝั่งของตัวเขานะครับ จะเป็นยังไงนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับคนที่ มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษนะครับพูดตรงๆว่าเมื่อกี้ของคนมีคู่ดูแล้วน่าใจหายนิดนึงนะครับแต่ก็พลังงานอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องของบางคนซึ่งนี่ก็เหมือนกันครับเป็นเรื่องราวของบางคนนะครับที่อาจจะมีพลังงานตรงกับการเปิดไพ่นะครับทำนายในครั้งนี้นะครับก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ตรงกับพลังงานของตัวเองนะครับก็ถือว่า เป็นการรับฟังไว้นะครับหรือว่าเป็นการที่แบบ เป็นการดูสถานการณ์นะครับเผื่อนะครับเผื่อมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ไปสอดคล้องนะครับหรือไปเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูกันครับเข้าเรื่องดีกว่า ชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับฝั่งตัวคุณเป็น Temperance นะครับแปลว่าตัวคุณต้องการที่จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าอาจจะต้องมีอะไรที่คุณจะต้องการที่จะทำให้มันมีสมดุลดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับในส่วนของ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณชาวราศีเมษนะครับ ตัวของเขานะครับ เป็น King of Wands นะครับ King of Wands หรือราชาถือไม้เท้าเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวของเขาเองนะครับเขายัง คือเขาอยู่กับที่แหละแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังยังพยายามมองหาโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอนะครับเขาไม่ได้เขาเรียกว่าที่จะ พลังงานของเขาไม่ได้พลังเป็นพลังงานที่แบบจะนิ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะตีซะว่านิ่งไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน คราวนี้ เรามาดูกันครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับของชาว ราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับ หลายๆคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนครับในช่วงครึ่งเดือนแรกตัวคุณเองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือว่าเป็นพี่น้องเพศใดๆก็ตามนะครับ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณรุกหนักในความสัมพันธ์นี้นะครับจนคุณได้ มาถึงจุดที่ได้มีความสัมพันธ์ที่ อยู่ในจุดที่ลึกซึ้งได้นะครับทีเนี้ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกมันก็ดูเหมือนจะโอเคนะแต่ว่าหลายๆอย่างคุณใช้ความพยายามมากนะครับกว่าจะมาถึงจุดที่สามารถ ถึงเนื้อถึงตัวหรือใกล้ชิดกันแบบประชิดตัวได้นะครับในขณะที่ฝั่งของตัวเขาครับเขาเองเขาก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์นะครับให้มัน ไม่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่เสียเชิงจนเกินไปเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้ง่ายมากนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอมนะครับ Strength มานะครับกับ Ace of Cups หรือหนึ่งถ้วยนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันจะต้องลึกซึ้งกันหลายๆคู่หลายๆคนอาจจะยอมกันไปแล้วนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับของ เดือนพฤษภาคมนี้นะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปถึงขั้นยอมกันหลายๆคนอาจจะเข้าแบบถึงเนื้อถึงตัวหรือว่าสัมผัสตัวสกินชิพกันใกล้ชิดได้เนาะผมใช้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ครึ่งเดือนแรกมันก็ดูโอเคดีแต่พอมาครึ่งเดือนหลังไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับ พอมันผ่านพ้นเหตุการณ์ครึ่งเดือนแรกได้ปุ๊บเนี่ย สำหรับชาวราศีเมษนะครับโดยเฉพาะ น้องๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นผู้หญิงนะครับให้ระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะมีการที่ตัวคุณนะรู้สึกว่าคุณชอบในการทำการบ้านบ่อย ผมพูดคำนี้แล้วกันเนอะอาจจะแบบก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งในการติดเรทนิดนึงแต่ก็พยายามให้สุภาพที่สุดเนาะอาจจะชอบทำการบ้านบ่อยนะครับอาจจะชอบที่จะอยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับบ่อยนะครับซึ่ง หลายๆคนที่ ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะครับก็จะมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีรู้สึกว่าชีวิตถูกเติมเต็มในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ แต่สำหรับคนที่ไม่พร้อมครับ แนะนำเลยว่าอยากจะให้ป้องกันด้วยสักนิดนึงไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใดก็ตามเพราะการที่มี เอ็ม พี เอส ขึ้นมาตรงนี้หมายถึงว่าคุณอาจจะตั้งครรภ์ได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับถ้ายังไม่แน่ใจจริงๆว่าจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะครับก็อยากจะให้ป้องกันไว้ก่อนนะครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขกับคนที่คบหรือคุยกับคุณอยู่ในเวลานี้นั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้ารู้สึกว่า ยังยังไม่พร้อมจะไปถึงขั้นนั้นก็ป้องกันกันไว้นิดนึงนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่จะมีความสุขแบบอิ่มเอมเลยสำหรับชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับชาวราศีเมษนะครับตัวเขาเองนะครับอาจจะมีบ้างนะครับในบางช่วงหรือในบางเวลาที่เขาจะต้องอยู่ห่างไกลจากคุณหรือว่าไม่ได้พบเจอหน้ากันบ้างนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยเรียกว่าถ้าว่างเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมาหาคุณเสมอหรือว่าเขาพร้อมที่จะเป็นของคุณเสมอเลยแหละก็ เรียกว่า ผลของ ช่วงปลายเดือนไม่ได้ขัดกันเลยนะเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเขาอาจจะค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับถ้ามองในเรื่องของการงานคุณทั้งคู่เนี่ย ยุ่งทั้งคู่แต่ว่าถ้ามองเรื่องความรักล้วนๆนะคนเนี้ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลา ในขณะที่ตัวคุณนะคุณรู้สึกว่าคุณ จับจ้องอยู่ที่เขาว่าเหมือนแบบประมาณว่าใจคุณเนี่ยอยู่จดจ่ออยู่กับเขาแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่า ชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนจะจัดการนะครับกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อย่างไรครับ ผมใช้คำนี้เลยนะพอไพ่สองใบนี้ขึ้นมานะครับ พอไพ่สองใบขึ้นนี้นี้ขึ้นมานะคือเก้าถ้วยนะครับกับไฮพิเศษเนี่ยครับออกมาเนี่ย มันผมใช้คำว่าหลายๆคนนะที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน คนที่คุณข้องเกี่ยวด้วยเขาอาจจะไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง สถานการณ์นี้มันก็เป็นสถานการณ์ที่เขาเรียกว่า ปกปิดปิดบังถูกซ่อนเร้นไว้แหละสำหรับความสัมพันธ์นี้นะครับซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ได้มีใครนะครับแต่ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ตัวของคู่ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณเนี่ยเก็บคุณไว้เป็นความลับเนี่ย ใจลึกๆแล้วคุณต้องการนะครับคุณอยากที่จะได้ความถูกต้องหรือว่าอยากจะได้รับการยอมรับเหมือนกันนะครับในใจลึกๆของคุณนะ แต่ว่าเรามาดูในฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับ เขาจะ จัดการหรือเขาจะทำยังไงกับพลังงานของความสัมพันธ์นี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ สิบดาบครับ ราชาดาบ เมจิเชียน เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ผมพูดเลยนะ สิบดาบ ราชาดาบเมจิเชียน ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนคบหรือคุยอยู่กับคนที่ไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใช้คำนี้เนาะ คนที่ไม่ได้โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคนที่เขาอาจจะติด พันธะกับใครบางคนอยู่ ตัวเขาเองนะครับเขาช่วงที่ผมบอกว่าปลายเดือนเขาจะห่างหายไปเขาอาจจะปลีกตัวมาไม่ได้เขาอาจจะ ติดนะครับอยู่กับคนที่เขามีพันธะด้วยนะครับแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเหมือนกับว่า เวลาอยู่กับคุณก็จะพยายามใช้เวลานะครับอย่างรวบรัดแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็จะเหมือนกับว่าสิ่งใดที่อยากทำกับคุณในช่วงเวลาที่เขาพอจะมีมาได้เนี่ย เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แบบคุณประทับใจเขาแบบ ไม่รู้ลืมเลย พยายามพยายามจริงๆพยายามจริงๆที่แบบจะทำให้คุณรู้สึกว่า ติดนะครับติดใจเขาให้ได้นะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับของชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนอย่างที่บอกนะครับนี่เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านใดก็ได้นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันผมให้ ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ติดต่อนะครับเป็น ไลน์ Official Account นะครับต้องมีเครื่องหมาย at sign นำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย Tarot Moment นะครับเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ให้ไว้แล้วนะครับในช่องคำบรรยายหรือว่าบริเวณมุมจอท้ายคลิปนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดของค่าครูนะครับหรือว่าการทำนายต่างๆเนี่ยถ้าอ่านแล้วไม่แน่ใจไม่มั่นใจหรือไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกแบบไหนลองทักมาถามมาปรึกษากันก่อนได้นะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าจะเหมาะกับแบบไหนหรือว่าจะ ใช้บริการกันแบบไหนดีจะเช็คดวงกันแบบไหนดีนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับชาวราศีเมษผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ท่านใดกดติดตามแล้วผมฝากกดไลค์หรือกดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับ คนที่ รู้สึกว่า พลังตัวพลังงานตัวเองเนี่ยมัน สอดคล้องกับคลิปนี้และอยากจะหาทางออกนะครับ ก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับสำหรับคลิปทำนายความรักของชาวราศีเมษในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ผมจะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าหรือคลิปต่อๆไป ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ